มาต่อกันที่หนังเรื่องใหม่ของอั้มพัชราภาที่ควงหกหนุ่มมาเปิดตัวกับพี่ๆสื่อมวลชน
ขอบอกว่างานนี้คนแน่นมากๆค่ะ เอาเป็นว่ายุ้ยป้าป้ายังเข้าไม่ถึงตัวเลยล่ะค่ะ หลังจากผลงานละครพราวฮอตฮิตตราตรึงใจแฟนๆเจ็ดสีจนถึงทุกวันนี้ อั้มPatchrapa มาพร้อมผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดค่ะ Single Lady เพราะเคยมีแฟน มาชวนแฟนๆ อมยิ้มไปกับความน่ารักต้อนรับเดือนแห่งความรักกันค่ะ
สุดยอดเลยอะลงทุนมากเลยเนี่ย
ลงทุนบ้าอะไรไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้
บรรยากาศเปิดตัวภาพยนตร์เมื่อวานนี้กองทัพสื่อมวลชนมากันแน่นเช่นเคย ส่วนเหล่านักแสดงนำก็มากันครบทีมค่ะ อั้มPatchrapa รวมทั้งบรรดาห้าหนุ่มแฟนเก่าในเรื่อง ทั้งโก๊ะตี๋ เอกกี้เอกชัย ต้าเผ่าพล นาวินต้าและปิ๊ปรวิชญ์รวมทั้งพระเอกหนุ่มเป้อารักษ์มาร่วมพูดคุยถึงความสนุก ถ้าอยากรู้ว่าเป้อารักษ์จะอยู่ในสถานะไหนต้องรอชมในโรงภาพยนตร์ ห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะแต่ที่บรรดาสื่อมวลชนจับจ้องเป็นพิเศษหนีไม่พ้นการโคจรมาเจอกันของสาวอั้มกับอดีตคนรู้ใจในชีวิตจริงอย่างต้าเผ่าพลและนาวินต้างานนี้เลยมีช็อตฮาๆน่ารักน่ารักบนเวทีมาให้ได้ยิ้มกันค่ะ
เป็นแฟนเก่า
เป็นแฟนเก่า
ใช่แฟนเก่า แล้วก็เลิกกันด้วยเรื่องราว ปกติทั่วไปอะไร
ปกติทั่วไป
เลิกกันด้วยเรื่องอะไรนะเลิกกันด้วยเรื่องอะไรนะ ตอนนั้นนะตอนนั้นนะ ตอนในหนัง
ตอนในหนังใช่ไหม
อ๋อ มันมีจุดเปลี่ยน
เราก็ได้ความห่วงใยว่าเกิดจุดเปลี่ยนอะไร
เราเลิกกันด้วยเรื่องอะไรตอนนั้นน่ะในหนังน่ะ
เร็วฉันร้อนไปหมดแล้วถามมากมาก
จะกลัวอะไรขนาดนั้นจะกลัวอะไรขนาดนั้น
เจ๊ใครไม่กลัวบ้างเจ๊ใครไม่กลัวบ้าง
เอาแบบนี้ก่อนทุกคนลงไปก่อนนะคะอะไรอีกแล้ว
เออใช่เป้เป้อยู่ผิดจุดนะเป้มานี่เป้เออ
ก็ดีครับก็เล่นเป็นแฟนอ้ำผมเขิน moment นี้มากกว่าคนเยอะๆเนี่ยผมเขินอย่างนี้ ไอตอนตอนเล่นไม่ค่อยเขินตอนนี้เขินนะ
แหมคนเราก็รู้จักกันมาก่อนตั้งนานแล้วนะคะก็ไม่เก่งหรอก
ไม่นานนะไม่นาน
เอ๊ะพี่อัดเนี่ย คนคงอิจฉาอ้ำค่ะเพราะว่าได้เล่นกับทุกคนเลยค่ะ
เป็นแฟนสมัยเด็กของพี่อ้ำครับผมเป็นครั้งแรกและเรื่องแรกที่ได้เล่นกับพี่อ้ำขอบคุณมากครับ
ก็ฝาก Single Lady นะครับทุกคนตั้งใจมากนะครับผมและเรื่องนี้ทุกคนหล่อทุกคนสวยนะครับผมพี่อ้ำสวยงามมากๆนะครับใครที่คิดถึงพี่อ้ำในภาพยนตร์หรือว่าคิดถึงทุกคนนักแสดงทั้งหกคนในภาพยนตร์นะครับผมฝากชมด้วยนะครับห้ากุมภาพันธ์ครับผม Single Lady เพราะเคยมีแฟนทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อีกหนึ่งหนุ่มนาวินต้าก็แอบตื่นเต้นและเขินเบาๆที่ได้มาร่วมงานกับอั้มPatchrapa อีกครั้ง
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ ได้มาร่วมงานกับอ้ำ ซึ่งผมเองก็รู้จักเขามานานแล้วเหมือนมาเจอเพื่อนเก่าเราก็รู้สึกว่า เออก็สนุกดีมีทั้งสนุกตลกเศร้าแล้วก็ซึ้งรับรองว่าครบทุกรสครับ
ปิดท้ายที่เป้อารักษ์นอกจากผลงานหนังแล้วก็ไม่ลืมอัปเดตความคืบหน้าของละครเลือดตัดเลือดที่กำลังถ่ายทำอยู่ใครเป็นแฟนละครแอคชั่นห้ามพลาดเลยนะคะ
เลือดตัดเลือดก็สนุกมากแล้วก็ผู้กำกับตั้งใจมากครับผมเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเป็นหนังแอคชั่นที่มันที่มันเป็นเรื่อง love story ซะหนักๆครับผมฝากแฟนๆช่องเจ็ดสีด้วยครับเดี๋ยวเจอกันครับผม